คลิปนี้จัดมาให้อีกคันค่ะ Dmax Cab 1.9 นะคะ ฝันใจ Dmax แต่งซิ่งค่ะลูกค้า ปี 2022 นะคะ เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ไมล์30,000 กว่าค่ะ ใครตามหากระบะ Dmax Cab นะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานวิ่งน้อยใช้งานน้อยคันนี้นะคะ ปี 2022 นะคะ ไมล์30,000 กว่า ราคา 469,000 บาทค่ะลูกค้านะคะ รถสวยมากนะคะ ใครได้ไปถือว่าโชคดีมากๆนะคะ Dmax นี่บอกเลยว่ามาแป๊บเดียวก็ไปนะคะ รถ ของเราถ้าไม่สวยจริงไม่รับเข้า ทีนี้รถจะเข้ามาน้อยนะคะ เข้ามาทีละคัน2คัน มาถึงปุ๊บก็ไปปั๊บนะคะ เพราะว่าเป็นรถแบรนด์หลักกู้ง่ายค่ะ ลูกค้าใครที่นะคะ ประวัติเครดิตดีจะเต็มฟรีดาวน์ได้ หรือใครไม่มีประวัติก็สามารถเช็คกันเข้ามาได้นะคะ รุ่นนี้ คันนี้เราแต่งหล่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ในส่วนของนะคะล้อแม็กใหม่นะคะล้อแม็กเวลทั้ง4ล้อนะคะแม็กใหม่ยางใหม่ค่ะลูกค้านะคะ รถเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของเหลวนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วค่ะ ลูกค้าวิ่งยาวๆไปเลย 10,000 กิโลนะคะ รถแทบไม่ได้ใช้งานค่ะ ลูกค้าโคมไฟหน้าใสแจ๋วนะคะ นี่ให้ดูได้ชัดๆเลยนะคะ สีเดิมโรงงานค่ะลูกค้าสีขาวเดิมนะคะ วนรอบคันให้ดู1รอบนะคะสำหรับยางค่ะลูกค้านะคะ ยางใหม่ปี 2025 นะคะ นี่ค่ะดูตรงนี้ได้เลย ในส่วนของแม็กก็เป็น แม็กใหม่ที่เราใส่ให้นะคะ ฟิล์มเดิมโรงงานรอบคันค่ะลูกค้า ใครสนใจรีบทักให้เร็วให้ไวเลยนะคะ รถมาเร็วไปเร็วค่ะลูกค้านะคะ นี่ค่ะ มีเหล็กค้ำหลบป้ายมาให้ด้วยนะคะ ไฟท้ายทุกดวงเราก็เช็คให้แล้วนะคะ ลูกค้าแม็กไลเนอร์นะคะ ก็สภาพสวยเดิมไม่มีรอยทะลุนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ โทรตรงที่เบอร์ 094 598 9256 นะคะ เซลล์เอเสรีไทยรถสวยค่ะลูกค้า ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ใครสนใจรถนะคะ มีประวัติหรือไม่มีทักมาคุยได้เลย อายุงานน้อยนะคะ 3 เดือน 4 เดือนนะคะ ถ้ามีประวัติการผ่อนอะไรก็ได้เกิน 1 ปีผ่อนตรงนะคะ สามารถออกรถได้นะคะ ลูกค้าเงื่อนไขง่ายๆ อายุ 20 ปีบริบูรณ์นะคะ อายุ 20 นะคะ ลูกค้าถ้ายังไม่ครบ 20 ยังออกไม่ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถค่ะ ลูกค้าไล่รอบคันให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ฟิล์มเดิมรอบคันนะคะ มีเบ้า กันถลอกมาให้ด้วยนะคะ 1.9 ค่ะ คันนี้เป็น 1.9S นะคะ ใครดูรถไม่เป็นนะคะ สามารถดูตามน้องเอไป พร้อมกันได้เลยนะคะ วิธีการดูรถเบื้องต้นนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขอบประตูนะคะ ลูกค้าที่ความน้ำท่วมมาไหมรถดูยังไงนะคะ ลูกค้า มาเลยค่ะ เดี๋ยวน้องเอแนะนำให้นะคะ ขอบประตูนะคะ ลูกค้าสามารถดึงดูได้เลยนะคะ นี่ค่ะลูกค้านะคะ ที่คว่ำมาไหมดูตรงนี้ได้เลยค่ะ เม็ดอาร์คนะคะเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะประกบชิ้นส่วนหลังคาด้านใน กับแผ่นด้านในนะคะส่วนโค้งตรงกันไม่มีบิดเบี้ยวค่ะ ใครมีเพื่อนเป็นช่างมีทีมงานเป็นช่างพาเข้ามาดูรถได้นะคะลูกค้า หัวน็อตนะคะฝาประตูก็เดิมๆไม่มีรอยขยับค่ะ แล้วก็ในส่วนของเบาะตอนครึ่งหลังนะคะตึงๆนะคะเบาะหนาๆไม่มีรอยขาดรอยเย็บนะคะลูกค้าเจ้าของเดิมดูแลดีนะคะมีถาดรองมาให้เรียบร้อยโดยเฉพาะพื้นพรมลูกค้าดูได้เลยค่ะ ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนค่ะรอยเปื่อยก็ไม่มีนะคะลูกค้า พื้นพรมสภาพสวยนะคะ แคบเปิดกว้างขึ้นลงได้นะคะสะดวกสบายเป็นเบาะผ้าค่ะลูกค้าให้ดูความใหม่ของตัวเบาะนะคะ นี่ใหม่มากค่ะทุกคนคอนโทรลหน้าก็ประมาณนี้นะคะสามารถไปติดตั้งเพิ่มได้ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะเกียร์ธรรมดา6 สปีดค่ะลูกค้า ด้านบนนะคะถุงยังไม่ได้แกะเลยค่ะแล้วก็ไม่มีรอยเจิมด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นช่องใส่คู่มือนะคะก็มีมาให้ครบนะคะคู่มือ ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะลูกค้าใหม่มากบอกได้คำเดียวว่ารถสวยนะคะใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากนะคะใครสนใจลูกค้าออนไลน์สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะโทรตรงที่เบอร์ 094 598 9256 นะคะเช็คเงินดาวยอดผ่อนนะคะถ้าโอเคทำจองเข้าบัญชีบริษัท1,000 เดียวค่ะลูกค้า จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยนะคะ นี่ดึงให้ดูได้เลยนะคะ ซ้ายขวาเม็ดอาร์คเดิมไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ เดิมๆโรงงานค่ะลูกค้า ใครมีเพื่อนเป็นช่างมีทีมงานเป็นช่างนะคะน้องเอบอกแล้วว่าให้เข้ามาดูรถเราได้นะคะ ยินดีให้ดูค่ะลูกค้า ในส่วนของเลขไมล์เรามาดูกันเลยค่ะ ไมล์แท้แน่นอนค่ะไม่มีกรอไมล์นะคะเช็คศูนย์ได้เลย 32,306 กิโลเท่านั้นนะคะนี่ ระบบแอร์อะไรเราเช็คให้เรียบร้อยนะคะ ฝาประตูด้านซ้ายก็หัวน็อตเดิมๆค่ะไม่มีรอยขยับ เดี๋ยวตามน้องเอมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาค่ะสำหรับห้องเครื่องนะคะลูกค้า ด้านหน้านะคะนี่ค่ะ ให้ดูได้เลยนะคะห้องเครื่องใหม่กิ๊กค่ะ สนิมเทพหาไม่เจอลูกค้าหัวน็อตห้องเครื่องทุกตัวไม่มีรอยขยับนะจ๊ะนี่ซูมให้ดูได้เลย ของเหลวถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะแบตเตอรี่เช็คให้เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะรถรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์นะคะน้ำมันเครื่อง ถ่ายให้ไป 10,000 กิโลนะคะวิ่งยาวๆได้เลยค่ะซูมให้ดูได้เลยนะคะฝันใจออนิวนะคะ หัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงก็เดิมๆไม่มีรอยขยับนะคะคานด้านหน้าก็คือทุกจุดลูกค้ามั่นใจได้นะคะชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเราไม่เอามานะคะ ลูกค้าแผ่นเพจนะคะ หมายเลขเครื่องหมายเลขคัสซีต้องตรงกันค่ะ ลูกค้านี่ค่ะ หัวน็อตแก้มด้านซ้าย หัวน็อตแก้มด้านขวานะคะ เดิมๆค่ะแผ่นกันความร้อนก็สภาพสวยปกตินะคะ นี่สบายใจได้เลยค่ะ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากทุกจุดกันเลยทีเดียว ใครสนใจก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้น้องเอถ่ายไว้แล้วทุกมุมนะคะ เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนกันเข้ามาได้เลยนะคะ อยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่นะคะ ลูกค้าสามารถออกได้ ทุกจังหวัดนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาแจ้งโปรโมชั่นของเดือนนี้กันสักนิดนึงนะคะ ลูกค้าสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ มีโปรนะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นะคะ 2 ปีหลังจากรับรถไปแล้วนะคะ เกิดเหตุฉุกเฉิน กุญแจติดในรถน้ำมันหมดนะคะ ยางแตกรถยกรถสไลด์นะคะ แบตเตอรี่เสื่อมนะคะ คือเหตุฉุกเฉินทั้งหมดที่เราต้องการความช่วยเหลือ ไม่ใช่อุบัติเหตุนะคะ ลูกค้า เหตุฉุกเฉินทั้งหมดที่เราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ ขอความช่วยเหลือได้ เราซื้อประกันฉุกเฉินไว้ให้ โทรได้เลย 24 ชั่วโมงนะคะ จะมีทีมงานวิ่งช่วยเหลือทุกจังหวัดนะคะ ลูกค้า ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนเลยนะคะ 24 ชั่วโมงนะคะ แบตเตอรี่หมดก็เรียกเขามาจำให้นะคะ ถ้ามันเสื่อมเขาก็หาที่ซื้อให้เรานะคะ โดยที่ไม่คิดค่าวิ่งนะคะ ลูกค้า ถ้าเหมือนน้ำมันหมดเขาก็ซื้อมาให้นะคะ ไม่คิดค่าวิ่งช่วยเก็บแต่ค่าน้ำมันประมาณนี้นะคะ ลูกค้า 2 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของการ์ดฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้ 1 ใบค่ะ ออกรถกับเสรีไทยไปนะคะ เราจะมีในส่วนของการ์ดฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้นะคะ เข้ามาใช้งานที่ศูนย์บริการด้านหลังได้เลยไม่เก็บค่าแรงค่ะ ลูกค้านะคะ มีรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์นะคะ มีจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย เรียกได้ว่าโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายค่ะ มีโปรดอกเบี้ยพิเศษให้สำหรับลูกค้าเครดิตดี เริ่มต้นที่ 2 บาทกว่า เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ อายุ 20 ปีบริบูรณ์ค่ะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ค้าขายไม่ได้เดินบัญชี รับเหมาไม่มีสัญญา รับเหมานะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะลูกค้าปรึกษาน้องเอได้นะคะ เดี๋ยวแนะนำเรื่องเอกสารให้นะคะ อาชีพนะคะข้าราชการบรรจุได้เดือนเดียวก็สามารถออกรถได้ค่ะ เอกสารขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อนะคะ ลูกค้า ในส่วนของค่างวดก็ขึ้นอยู่กับปีรถราคารถนะคะ ใครอยากผ่อนเท่าไหร่แจ้งได้ มีงบดาวกี่บาทผ่อนเท่าไหร่ให้น้องเอคำนวณเบื้องต้นให้นะคะ ลูกค้าออนไลน์ถ้าเกิดจองรถกับน้องเอแล้วนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่าน กรณีที่ไม่ได้มาดูรถเราเอารถไปส่งรถไม่สวยไม่ตรงปก ลูกค้ายกเลิกได้เลยทุกกรณีนะคะ น้องเอคืนเงินมัดจำให้เต็มจำนวนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนคันไม่ชอบคันไหนเลยนะคะ น้องเอก็คืนเงินมัดจำให้เต็มจำนวนนะคะ ของเราเป็นโชว์รูมใหญ่ไว้ใจได้นะคะ เสรีไทยรถสวยมีหลายสาขาค่ะ มีสาขากรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรีนะคะ แล้วก็สาขาที่น้องเออัดคลิปอยู่ตอนนี้จะเป็นสุราษฎร์ธานีนะคะ อยู่ใกล้กับสนามบินสุราษฎร์นะคะ แล้วก็ในตัวเมืองอีกหนึ่งสาขาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สามารถมาออกกับน้องเอได้เลยนะคะ ปรึกษากันเข้ามาได้คุยง่ายใจดีค่ะลูกค้า ถ้ายังไม่หลับรับทุกสายนะคะ โทรตรงเลยที่เบอร์ 0945989256 นะคะ 0945989256 น้องเอเสรีไทยรถสวยสาขาสนามบิน จบที่เราเบาที่สุดที่นี่เสรีไทยรถสวยสาขาสนามบิน เงินดาวน์ไม่ต้องพูดโทรมาเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เซลล์เอด้วยนะคะ ใครจะมาหน้าร้านก็สามารถโทรตรงนะคะ ขอ พิกัดหรือตำแหน่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ